ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านที่รับชมทางช่องยูทูบของสบายสบายสไตล์เราเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ เอฟ ซี แต่ก็ทุกท่านนะครับผมวันนี้มาตกปลานะครับผม ใน YouTube ค่ะอายุนะครับ รับชมติดตามกดคนที่มาเข้ามาดูใหม่อย่าลืมติดตามกด subscribe กด ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม อันนี้คนมาตกปลาก็เยอะนะครับ คันละยี่สิบบาทเอาช่างกิโลออกประมาณ อ่า คันยี่สิบบาทออก ได้โลละสี่สิบนะครับผม คนก็เยอะกันอยู่นะครับ ดูครับ ดูกันยาวไปครับวันนี้ไม่ได้ติดแล้วก็ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมทางช่องยูทูบสบายสบายสไตล์เราแล้วก็ เอฟ ซี ตะกร้อทุกท่านนะครับ ไปดูกันยาวไปครับ คนก็เยอะอยู่นะครับวันนี้เป็น วัน วันว่างเลยครับผม ก็ถูกดีอยู่ครับ เพราะราคาก็ไม่แพงนะครับคันละยี่สิบบาท แต่ช่างออกโลละสี่สิบบาทนะครับ อ่ะ ดูกันยาวไปครับวันนี้สบายสบายจะตกปลาได้เยอะขนาดไหนแต่ได้แล้วสองตัวตัวทั้งสองนิ้วสามนิ้วหนึ่ง โอเคครับผม คนเยอะเลยนะครับผมเป็นแถวเป็นแนวนะครับ แล้วก็บ่อทางนี้นะครับผม เต็มเลยครับ ทางโน้นอีกนะครับผมฝั่งนี้ที่ผมมารถจอดเป็นแถวกันเลยครับ คันละยี่สิบบาทแต่ช่างออกโลละสี่สิบนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับ โอ้โห ตัวใหญ่อยู่ครับปลายี่สุก ปลาหมอนะครับผมก็ได้เยอะอยู่ โอเคครับ ตอนนี้ก็ดูจะไปจะมี เลี้ยงไก่ฮะมีหน่อไม้ เลี้ยง ไก่ไข่นะฮะแล้วก็มีคนตกอยู่ตรงนี้ก็ตรงกลางนะฮะ ดูสบายสบายตก แล้วไงวะ ไม่คิดปลาตัวใหญ่บอกโอ้ ตีก่อนไหม โอ้เดี๋ยวลงน้ำจะได้ เปลี่ยนเหยื่อกันครับน้องเขาบอกว่าได้ไปแล้วตัวหนึ่งตัวเริ่มเทิมเลยครับปลานิลสองสอง นิ้วมือ เปลี่ยนเหยื่อกันครับ เบ็ดลงแล้วนะครับมาดูกัน โอ้ย คล่อง มันตอดอยู่ครับเดี๋ยวดึงไม่ทันดูกันต่อนะครับว่าจะได้ตัวไหม มันดึงอยู่นะครับผม ลงน้ำแล้วครับ เหยื่อหมด กินเหยื่อดี เอาลงปุ๊บอย่าหมดปั๊บเลย <laughs> แต่ไม่ติด เออ โอ้ยมันมัน มีเหยื่อลง ไม่ติดเลย จะให้ลงลึกกว่านี้ไหม <laughs> มันกินมันอมเฉยๆฮะ มันไม่ติดให้ ได้มาแล้วหนึ่งตัวก็ดีใจแล้วครับผมปลานิลปลานิลเล็กครับผม ก็ได้เรื่อยอยู่ครับก็กินเรื่อยๆอยู่ ก็พอได้ครับแต่ชั่งกิโลออก เอ่อโลละสี่สิบบาทนะครับผมปลาอะไรก็ช่างนะครับจะเสียคันละยี่สิบฮะคันเดียวแล้วก็ตกเหงื่อแล้ว แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาสรุปยอดกันต่อนะครับผม นะ อือหือ ตัวสวยอยู่ครับ ได้อีกแล้วครับหนึ่งตัว ไซส์นี้ก็โอเคอยู่นะครับ ก็ไซส์ดูดีอยู่ครับพอดีย่างพอดี ต้มอยู่ครับตากแดดได้ครับ ไซส์ใหญ่กว่านี้ก็จะเผาได้ครับผม โอเคเดี๋ยว มาสรุปยอดกันนะครับเดี๋ยว ได้เยอะได้น้อยนะครับผม โอ้เพิ่งจะรู้ว่าปลาบ่อนี้นะครับกินขนมปังนะครับไม่กินไส้เดือน นะครับ เบ็ดก็ประมาณ เบอร์หก โอเคครับผม เดี๋ยวได้เยอะได้น้อยนะครับผมเดี๋ยวมาสรุปยอดกันนะครับผมเบ็ดก็จะหมดพอดีครับ ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วครับคนก็เริ่มทยอยกลับก็มีครับ ผมมีมากับพี่เขาครับ ที่พามา แล้วก็คนก็เยอะแล้วก็เลี้ยงไก่อยู่นะครับ แล้วก็ข้างนอกอีกนะครับ แล้วก็จะเป็นโบ ก็ส้มนะฮะ เสื้อสีชมพูเนี่ยตกได้อืม ได้ใจเลยครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ตะกร้อทุกท่านแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมกันมาตลอดครับถ่ายคลิปแบบนี้ก็ยากครับผม อ่าไป เหวี่ยงแหหว่านแหไปทำอะไรก็ยากไปตีตะกร้อตะกร้อก็ยากครับขอบคุณ เอฟ ซี ตะกร้อทุกท่านแล้วก็คนที่รับชมทางยูทูบนะครับผมสบายสบายสไตล์เราคนที่มาดูใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาสรุปยอดกันอีกทีนึงครับผม ครับ อืมมาสรุปยอดกันนะครับผม
เอาจักเอาจักโต
เราแต่ไปสั่งกิโลบางกันก็ได้ สบายสบายครับได้ปลาอะไรปลายี่สบหรือปลาอะไร หางแดงนะครับตัวหนึ่ง มาสู่ยอดกันนะครับ
ปลา พอแล้วไม่ต้องเอาแล้วมั้ง
ไม่เอาเหรอพอเหรอ
เยอะแล้ว
เยอะนะโอเค
นักล่าปลาครับผม โบรนะครับผมแล้วก็พี่ตุ๋ยนะครับ นะแล้วก็ ไหนล่ะ ไอ้หนูส้วมไปไหนหนูส้วมอยู่นู่นครับผม เด็กตกปลาครับนู่น ตีตะกร้อเก่งครับ น้ำ อาบอาบน้ำเลยบ่อาบน้ำเลยก็อาบเลยแล้วก็เมื่อบ้านก็บ่เวลาเมาแล้วก็บ่ต้องอาบอีกเลย <laughs> โอเคครับผมสบายสบายสไตล์เราครับผมสรุปยอดนะครับผม อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมวันนี้มาหาปลากันครับผม ก็ได้เยอะอยู่ครับผม
ผมพอแล้วมั้ง สม
อาจจะพอละอ่า
พอแล้วมั้งซ้ำนี่ก็หกโลแล้ววะหกเจ็ดโลแล้ว
อืม ก็ยังกำลังมันอยู่
จะสร้างเบิ้งจักโล
<laughs>
ประมาณ
อืมประมาณห้าโลกว่าได้เกือบหกโลครับ เนี่ย
เอาหกโล
อ่ะ
ไป
ดูอาจจะฮอดหกโลอยู่
เออเอาหกโลละ
โอเคครับผม วันนี้ ขอบคุณมากครับสำหรับ เอฟ ซี แต่ก็ทุกท่านแล้วก็ มาตกปลาคนที่หาปูหาปลาทุกท่านนะครับผมที่มาเนี่ยคนก็เริ่มทยอยกลับแล้วครับผม ไป แล้วเราก็ทยอยกลับบ้านกันครับผม ได้เวลาแล้ว โอเคครับผม ทางโน้นก็
เฮ้ยถ่ายรูปไปเลย
เริ่มทยอยทยอยอ่าฮะน้องเขาวันนี้สุดยอดเหมือนกันนะครับผม อืมเชื่อมนะครับผมนี่ดูโอ้โห
ดูครับดูครับดู
สุดยอดครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ตะกร้อทุกท่านแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ